ติดลิขสิทธิ์ ใช่
ใคร
อะไรหรืออะไร รายได้ไม่เอา
ใคร
ไหนนี่
ในนี่
แต่โทรศัพท์นั่นแหละ
นาย ไล่คนนะเขาไม่ให้เปิดเพลง
รายได้
อ๋ อ
เขาหา
เขาเห็นแกทั่วโลกเลยแกไม่ต้องกลัวหรอก
ใครเปิดเพลง
ลิขสิทธิ์เขา
<laughs> เขาเห็นคุณป้าทั่วโลกเลย
ไอ้เฟซบุ๊กมันไม่ให้
เดี๋ยวจะเปิดเพลงไปด้วย
<laughs>
อะไรธรรมดาได้
คนน่ะยาวสาวแหล่เหรอ
ทำรายได้ไม่ได้เขาจริงจังเข้าไป
ไปกันเขาไหมนี่
ไปไหน
ไปที่ว่าโอ้นำมาขายที่เขาทอดนั่นแหละ
มาได้ครบสี่ยัง ได้สี่กระทะยัง
วันที่19เลยนะ
ไหนแดงล่ะ
ก็จะได้ไปคือเก่าแล้ว
ไม่ไปไหน
ก็จะได้ไปอยู่
ไหนนะ
ถวายโบสถ์เสร็จแล้วไปขายผลไม้หนองแรด
แม่
ไปช่วยเจ๊แตน
ตอนนี้นะ
ไปแต่เช้าแล้ว
เอาก็ดีจะยัง
แค่นี้เขาถวายโบสถ์วันที่17
อ๋อ
วันนี้ก็เตรียม แต่งผ้าแต่งดอกไม้แต่งเตรียมต้อนรับเขาคนที่เขาจะถวายโบสถ์ก็นู่นแล้วก็ยังจะมาช่วยกันนี่ต่อ
นี่ไม่ได้งานทำ
ก็ให้ไปนั่นแหละก็ยังว่านั่นแหละแต่ว่ามันก็พอจะวางพอจะ
ได้มีงานทำ
ก็ปลีกตัวไปให้เขา งานเขาจนเขาขายไม่ทันช่วง
ดีต้องใส่แก้วมา
ไปไหนไปขายผลไม้มาเนี่ย
ขายผลไม้
คืออะไรวะ
มันหน้าตาดีด้วยนะนาย ระวังนะ
เป็น
มาทางไหนไปจูนกันใหม่เดี๋ยวจูนกันใหม่ มาจูนมา
สทมาให้กำลังใจนะครับเรามาช่วยกวนด้วยมาให้กำลังใจด้วยนะ
มาจูนมา
Thank you ครับคุณลูซี่คุณลูซี่ที่บ้านคุณลูซี่มีไหมเนี่ย ที่บ้านคุณลูซี่มีไหม
แรกได้สาม แล้วกระทะกันไหนล่ะ
อะไรคุณป้าแกเอาอะไรออกนะ
ได้ไข่
มันไม่เปื่อยเนี่ย
ไม่เปียแล้วเป็นแต่ปั่นเลยไม่จะเปีย มันไม่ได้ปั่นแล้วมาใส่กัน
เนี่ย เออใช่นะมันต้องปั่นก่อนเนาะ
ภาษาสุกแล้วใครมาใส่
<laughs> แล้วก้อนโคโลงจะเลยแล้วเนี่ย เออ เพราะเป็นผลไม้สดเนาะมันแข็งเนาะมันกว่ามันจะละลาย
พากันชื่น
<laughs> ผู้สาวกวนฮกแล้วบัดนี้ สาวบอกว่าลาแขนแล้ว ตอนนี้ผู้บ่าวผู้สาวก็ช่วยกันกวนนะครับ ต้องใช้เวลานะครับกวนจนกว่า ว่าจะเหนียวจะแห้งใช่ไหม มันต้องเหลือประมาณเท่าไหร่ ครึ่งกระทะถึงไหม
แล้วจะครึ่งกระทะนี่แหละเหนียวนึบแหละ
ประมาณครึ่งกระทะ อ๋อ เอาจนคนๆนี่ขี้คร้านคนแล้วบัดนี้ <laughs> เมื่อยยัง <laughs> ผู้สาวบอกว่าเมื่อยแล้ว นู่นน่ะ กวนไปด้วยย้อนไปด้วย ย้อนอะไร <laughs> คุณเพี้ยนนะครับ แกล้งคุณเพี้ยนนะ คุณน่ะกวนข้าวทิพย์อย่างมีความสุขนะครับ
ยางออกแล้ว
<laughs> ยางออกแล้ว
ว่าถึงไงไม้ถ่ายแล้วก็ยังเอาไม้ถ่ายเลย ตามสบายเลยเด้อตามสบายเลย
ว่ามันมาอยู่ใกล้กระทะหลายไม่ได้หรอกไฟมันร้อน อยู่ใกล้กระทะโพดโทรศัพท์มันร้อน เวลา